ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำตัว Iron Man Mark 85 กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำระบบไฟกันนะครับ ที่ไว้ปิดเปิดตรงหน้ากากด้านข้างบนนะครับ เราจะไม่ต้องถอนหน้ากากนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำนะครับทำแบบไหนทำยังไงนะครับ ก็อย่าลืมก่อนไปดูคลิปนะครับผมฝากกด Subscribe กด like กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าทำแบบไหนวิธีไหนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมก็จะมีกาวนะครับ เป็นใช้เป็นกาวตาช้างนะครับผมแล้วก็ สปริงนะครับสปริงที่มัน มากับตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมสปริงอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแผงนะครับ แผงเราก็ใช้มานิดเดียวนะครับ ตัดมานิดนึงนะครับ แผงที่มันมากับตัวหุ่นนี่แหละครับ ตัดออกมานิดนึงนะครับ ยาวสักประมาณเซนหนึ่งนะครับผม ตัดออกมาเลยนะครับผมแค่นี้ครับของที่ต้องใช้นะครับ ประมาณนี้ ก็วิธีขั้นตอนการทำนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเสริม นี่เลยครับ แผงที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ นี่ มันจะเป็นเดือยแบบนี้นะครับ เราก็ติดกาวตาช้างเลยครับ ให้ตรงระหว่าง ตรงนี้ให้ตรงกับสวิตช์นะครับผมอย่าให้มันยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะไปค้ำตรงสวิตช์ไฟนะครับ ก็พอดีพอดีนะครับ แล้วเราก็เอาตัวสปริงเนี่ยนะครับ ต้องให้สปริงมันลอดได้ด้วยนะครับ ให้สปริงมันลอดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยให้มันใส่ได้นะครับ ผมให้สปริงตัวนี้ใส่เข้าไปได้นะครับอย่าให้แกนมันใหญ่เกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัดตอนนี้เราต่อตัวแกนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอกาวแห้งแล้วเราก็จะมาตัดให้แกนมันสั้นลงนะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ค้ำไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรา น่าจะแห้งแล้ว แล้วเราก็ตัดเลยนะครับ ตัดก็มุมองศาการเอียงด้วยนะครับ น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ดูองศาการเอียงของสวิตช์ไฟด้วยนะครับ ลองตัดแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะสั้นประมาณนี้ เราก็ลองใส่สปริงนะครับ ใส่สปริงเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ที่ หัวดูนะครับ อันนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ปิดหน้ากากดูนะ เราก็ใส่หน้ากากเข้าไปนะครับแล้วเราก็มาลองเปิดไฟดูกันนะครับผม เรากดตรงหัวตรงนี้ครับ ติดแล้วครับ ดับครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม